สวัสดีค่ะชาวฟิน ตอนนี้เราอยู่กันบริเวณย่านสวนหย่อมเสียงตึงนะคะ แล้วก็ตรงเยื้องๆสวนหย่อมเนี่ยจะมีร้านเด็ดร้านอร่อยอยู่เจ้านึงค่ะ จะเป็นร้านอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะไปอร่อยกัน อย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าปากซอยแล้วนะคะ ร้านที่ว่าเนี่ยเขาอยู่ในซอยตันนะคะ ซึ่งเป็นร้านลับอยู่ในซอยแห่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันค่ะ ของเขาเป็นร้านลับอยู่ในซอยตันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปตามหาของอร่อยกินกัน ร้านที่เราจะกินวันนี้ก็คือก๋วยจั๊บนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปชิมความอร่อยของก๋วยจั๊บเจ้านี้นะคะ ซึ่งเป็นก๋วยจั๊บรสเด็ดมากขอบอก ร้านนี้จะเป็นร้านก๋วยจั๊บร้านลับที่อยู่ในซอยตันแห่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลิ้มรสความอร่อยของเขากันค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเรามาก่อนร้านเปิดด้วยนะคะ เพราะว่าเรากลัวจะไม่มีที่นั่งค่ะ มาเร็วมาเร็ว ระหว่างรอเขาเตรียมร้านนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้าเริ่มมารอกันเรื่อยๆแล้วค่ะ ถ้าเรามาช้ากว่านี้เราจะไม่มีที่นั่งแน่นอน <laughs> ก็เลยเป็นเหตุผลที่เราต้องรีบมาก่อนร้านเปิดนะคะ วันนี้ เดี๋ยวสักพักคนจะเริ่มเยอะกว่านี้แล้วค่ะ ของเขาขายดีมาก ขายดีจริงๆ แล้วก็อร่อยด้วย มาแล้วนะคะก๋วยจั๊บของเรา วันนี้เราสั่งมา3ชามนะคะ นี่ น่ากินมาก ก๋วยจั๊บที่เราสั่งได้แล้วนะคะวันนี้เราสั่งเป็นเส้นก๋วยจั๊บนะคะที่นี่เขาก็จะมีหลายเส้นค่ะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสั่งเป็นเส้นอะไรแล้วก็ของเขาจะมีเป็นก๋วยจั๊บไก่กับก๋วยจั๊บหมูนะคะวันนี้เราสั่งเป็นก๋วยจั๊บไก่ค่ะแล้วก็จะใส่เป็นพวกตีนไก่ปลายปีกนะคะแล้วก็เราจะใส่เพิ่ม เป็นเครื่องในหมูก็คือเป็นกระเพาะหมูเข้ามานะคะแล้วก็มีไข่ด้วย นี่นะคะหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ น่ากินมาก แล้วก็น้ำซุปเขาหอมมากอะ มาค่ะเรามากินกัน เรามาชิมความอร่อยกันนะคะ กลิ่นน้ำซุปเขา หอมปีนขึ้นคอเลยอ่ะ น้ำซุปหอมมาก มันเหมือนเป็นกลิ่นสมุนไพรใช่น้ำซุปเขา กินข้างในดีกว่า ขอเป่าก่อนนะคะร้อนน้ำซุปเขาร้อนค่ะ
น้ำซุปเขาร้อนมากเลยค่ะ
เส้นก๋วยจั๊บเหนียวนุ่มมาก แล้วก็ตัวกระเพาะหมูที่ใส่มา ก็มีความนุ่มไม่เหนียวอย่างที่บอกแล้วก็ที่สำคัญไม่มีกลิ่นสาบค่ะอร่อย ทำมาได้ดีเลยอ่ะ แล้วก็ตัวตีนไก่กับปลายปีกที่เราใส่มานะคะก็จะมีความนุ่มเหมือนเขาตุ๋นมาได้ที่แล้วอ่ะ อร่อยอะค่ะ
เส้นบะหมี่กำลังมาแล้ว เส้นบะหมี่กำลังมาละ
เดี๋ยวเรากำลังจะเบิ้ลอีกชามหนึ่งค่ะมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ จะให้ดูหน้าตาใกล้ๆค่ะ เขาจะให้มาพร้อมกับน้ำซุปนะคะ เราสั่งเป็นบะหมี่แห้ง ก็เลยมีน้ำซุปมาให้ด้วยนะคะ เส้นบะหมี่ที่เราสั่งมาวันนี้ก็จะเป็น เส้นบะหมี่แห้งไก่ ก็จะมีเป็นพวกตีนไก่เหมือนกันค่ะตีนไก่ปลายปีกแล้วก็เป็นกระเพาะหมูแล้วก็ใส่ไข่มาเหมือนเดิม ก็คือจะเป็นเครื่องเหมือนเดิมนะคะเหมือนก๋วยจั๊บเมื่อกี้ ดูดิน่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมค่ะ ตอนนี้เส้นบะหมี่แห้งเรามาร้อนๆเลยนะคะเราขอชิมก่อนนะคะ อืม อืม นุ่มอ่ะ เส้นบะหมี่มันมีความนุ่มมากอ่ะแล้วมันมีความเหนียวเหนียวเด้งๆแล้วมันมีความหอมของเส้นบะหมี่ค่ะอร่อยมาก เขาลวกมาได้พอดีอีกแล้วอ่ะ อืม ถ้าลวกมาพอดีนี้คือเส้นมันจะอร่อยมาก เส้นเขาดีนะคะ เส้นดีอ่ะอร่อยเลยอ่ะ อืม ฟินอีกแล้ววันนี้ อยากจะบอกว่า เป็นอีกหนึ่งร้านลับซอยตันที่ไม่ควรพลาดสำหรับคนหาดใหญ่นะคะหรือถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวหาดใหญ่ก็ ต้องมากินกันให้ได้ค่ะเป็นก๋วยจั๊บร้านลับซอยตันที่อร่อยมากขอบอกแนะนำเลยค่ะ สรุปว่าก๋วยจั๊บร้านนี้ถูกปากแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอไปทานกันให้หมดนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมีร้านไหนเด็ดๆมาแนะนำกันอีกอย่าลืมติดตามกันไว้นะคะหรือถ้าใครมีร้านไหนอร่อยๆที่จะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะแล้วเดี๋ยว finintown จะตามไปค่ะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆนะคะ